สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดตั้งค่าบัญชีผู้รับเงินในเฟซบุ๊คเนาะจ้ะ ว่าตั้งค่าแบบใด ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดพร้อมกันเลยจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง มาหน้านี้กดเข้าไปตรงรูปโปรไฟล์ของเราจ้ะ หลังจากนั้นสิเข้าสู่หน้านี้แล้วจ้ะ จิ้มคำว่าดูแดชบอร์ดจ้ะ หลังจากนั้นจะกดตรงการสร้างรายได้จ้ะ มันก็สิมาตรงนี้ค่ะ ตั้งค่าบัญชีผู้รับเงิน กดเลยจ้ะ หลังจากนั้นพี่น้องกดเพิ่มบัญชีผู้รับเงินจ้ะ มาหน้านี้เนาะจ้ะ ก็ให้กรอกชื่อ นามสกุล แล้วก็วันเดือนปีเกิดจ้ะ เลือกประเทศไทยเนาะจ้ะ แล้วก็กดถัดไป ต่อมาจ้ะพี่น้อง ประเภทธุรกิจเนาะจ้ะ ให้เราเลือกเป็นประเภทธุรกิจเจ้าของคนเดียวเนาะจ้ะ คันบ่ เราบ่ได้เป็นบริษัทต่างๆ ก็เลือกตามนี้เลยจ้ะ แล้วก็กดถัดไปจ้ะ หน้านี้เราก็กรอกตามปกติอะจ้ะ ชื่อจริงตามกฎหมาย ชื่อกลางบ่มี แล้วก็นามสกุลจ้ะ กรอกชื่อแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็เลื่อนลงไปใส่วันเกิดเนาะจ้ะ แล้วก็กดถัดไปเลยจ้ะ มาหน้านี้เนาะจ้ะ ให้เรากรอกที่อยู่ของเราลงไปเลยจ้ะ ถัดมาเนาะจ้ะ จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็อีเมลเนาะจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ให้เป็นของตัวเองนั่นล่ะจ้ะ หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเนาะจ้ะ ก็คือหมายเลขบัตรประชาชนของเรานี่ล่ะจ้ะ กรอกลงไปเลยจ้ะ หมายเลขจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม อันนี้บ่ต้องกรอกเด้อจ้ะ แล้วก็ติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี่จ้ะ แล้วมันจะขึ้นถัดไปจ้ะ ต่อมาหน้านี้พี่น้อง เลือกวิธีที่คุณต้องการรับเงินจ้ะ ผู้ใดมีบัญชี PayPal ก็ใช้ของ PayPal ก็ได้เนาะจ้ะ อ้อนเลือกแบบลิงก์บัญชีธนาคารด้วยตนเองเนาะจ้ะ ต่อมาจ้ะ ประเทศของธนาคารให้เราเลือกประเทศไทยจ้ะ ชื่อเจ้าของบัญชีก็กรอกชื่อเจ้าของลงไปเลยจ้ะ Swift Code เนาะจ้ะ เราสิรู้ได้จั่งใด ให้เราเสิร์ชหาเลยจ้ะพี่น้อง Swift Code กสิกรไทยจั่งซี้เนาะจ้ะ ผู้ใดใช้ของกรุงไทยก็เสิร์ชเลยจ้ะ Swift Code กสิกรไทยนี่จ้ะ แล้วเราก็เอามากรอกในช่องนี้ล่ะจ้ะ แล้วก็กดลิงก์วิธีการรับเงินเลยจ้ะ กดเพิ่มข้อมูลภาษีจ้ะ จะมาหน้านี้เนาะจ้ะ ก็ให้กดลิงก์วิธีการรับเงินจ้ะ แล้วก็กดเพิ่มข้อมูลภาษีของคุณเนาะจ้ะ กดหม้องเพิ่มข้อมูลภาษีเลยจ้ะ มาหน้านี้พี่น้องกดดำเนินการ หลังจากหน้านี้ไปข้อมูลทุกอย่างจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเด้อจ้ะ ต่อมาพี่ เขาสิถามเราว่าคุณอาศัยอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาบ่ ก็ให้เรากด No จ้ะ อันที่สองก็กด No คือกันจ้ะ ช่องนี้จ้ะ Full Name ให้ใส่ชื่อเต็มจ้ะ แล้วก็ช่องเขาถามหา country เมืองหลวงเนาะจ้ะ ให้เราเลือกเป็นไทยแลนด์จ้ะพี่น้อง หน้านี้จะเป็นข้อมูลภาษีเนาะพี่น้องเนาะ ให้กรอกที่อยู่ของเราเป็นภาษาอังกฤษจ้ะ ให้เราเลือก 0% เนาะจ้ะ แล้วก็กด Next จ้ะ ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมจ้ะ แล้วก็กรอกชื่อเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็กด Next ทันทีจ้ะ หน้านี้จะเป็นหน้าที่เราตกลงการเสียภาษีกับสหรัฐอเมริกาจ้ะ อ่านเบิ่งรายละเอียดแล้วกด Submit Form จ้ะ มาหน้านี้จ้ะ ให้เราตรวจสอบข้อมูลของเราให้ถูกต้อง ถ้าถูกต้องแล้วให้เรากดตรงถูกช่องสี่เหลี่ยมจ้ะ แล้วก็กด Done หน้านี้เนาะจ้ะ มันจะเขียนว่าตั้งค่าบัญชีผู้รับเงิน คุณพร้อมใช้งานแล้ว ให้กดเรียบร้อยจ้ะ เป็นอันว่าเสร็จจ้ะพี่น้อง